สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับพวกเรา GGenjoy
Check this out.
กลับมาอีกแล้วครับผมวันนี้มาคู่กับน้องแก๊ปเลยนี่ดูดูโอ้โหไหนทำท่าดิทำท่าดิทำท่าป้าอัศนีดิอย่างงี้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 
นี่นี่ โอ้
โอ้
อู้อู้อุ้ยมันมันจะเป็นโมเดล
ฮะ โอ้โอเคไม่เป็นไรก็คือคอนเทนต์ของวันนี้นะครับมีหลายๆคนถามมาเยอะมากเออหลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่าผมสะสมโมเดลที่อยู่เห็นข้างหลังเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมแต่อีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมสะสมอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือการ์ตูนมังงะนั่นเองการ์ตูนมังงะก็คือหนังสือการ์ตูนนั่นเองแหละครับผมอ่ะไหนๆก็อยากรู้ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูเลยว่าผมมีเรื่องไหนบ้างนะครับผมเออจะบอกก่อนก็ปกติแล้วที่อย่างที่บอกไว้ว่าจะทำคลิปแบบรีวิวหนังสือการ์ตูนนะช่วงนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับเวลาส่วนใหญ่ก็คือจะทำงานเต็มที่ให้กับช่อง
จะเร็ว
My Mate Nate นะครับผมแต่ว่าช่องของตัวเองก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะกันนะครับผมก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าน้องแก๊ปหยิบมาแค่เล่มเดียวพอนะเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนนี่ใช่อันนี้มันเป็นแพ็ค
นี่
เอออันนี้ก็เราสะสมแบบดีๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องซามูไรพเนจรนั่นเองครับผมนี
อุ้ย ห่นูไม่รู้จักเลย
นี่ มิมุระเคนชินนั่นเองนะครับเออก็เรื่องนี้เป็นอันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบว่าตั้งแต่สมัยก่อนนะก็คือตั้งแต่เล่มละสามสิบบาทนะดูดิ
อุ้ย
คือแบบสะสมมาผมชอบเลยสังเกตว่าสีนี่มันค่อนข้างที่จะเหลืองแล้วนะเออก็คือไม่เป็นไรสะสมก็คือเก็บอยู่ในซองอย่างดีนะครับเนื้อเรื่องคร่าวๆก็เคนชินน่าจะรู้จักกันเยอะอยู่แล้วก็เป็นซามูไรคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเป็นที่โหดมากแล้วก็กลับใจที่แบบว่าจะไม่ฆ่าคนแล้วก็คือเขาใช้เขาเลยใช้ดาบสลับคมปกติดาบมาเนี่ยก็คือฝั่งคมใช่ไหมแต่ว่าเขาจะสลับด้านไหนให้ฝั่งไม่คมอ่ะเป็นส่วนที่ฟันคนเออจะได้ไม่ต้องฆ่าคนนั่นเองนะครับผม
อุ้ย ทำไมอ่ะ แต่ไม่เจ็บมั้ง
ใช่แต่เรื่องนี้มีมีทำเป็น live action มีหนังด้วยสนุกมากนะมีสามภาคโอเคมาเรื่องที่สองเลยผมจะบอกว่าคลิปนี้ก็น่าจะยาวๆเลยเนี่ยแล้วเนี่ยข้างล่างข้างล่างมันไง
ต่อไปอันไหนครับ ป๊าป๊ามันต้องหยิบมาทั้งหมดเลย
อ่าหยิบมาทั้งกองเลยใช่อ่าอันนั้นอันเดียวพอนั่นแหละปุ
โอ้
๊
ยโคตรหนัก
บ อ่าเหมือนกันครับผมเป็นแบบฉบับสะสมนะผมก็เลยเก็บไว้ในซองอย่างดีนะครับผมนี่เห็นไหมดราก้อนเควสนั่นเองครับอ่าภาคนี้จะชื่อว่าภาคไดตะลุยแดนเวทมนต์นะนี่ลองสังเกตที่ราคาครับอย่างที่ผมบอกดูตั้งแต่ราคาเล่มละยี่สิบ สามสิบห้าบาทอะเออเป็นอีกหนึ่งชุดของ Dragon Quest นะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับไดรู้สึกว่าจะเป็นต้นแบบของการ์ตูนหลายๆเรื่องเลยนะเจ้าไดนี้และในปีนี้เขานำเอา ไดเนี่ยกลับมารีเมคเออเขาแบบ remaster เป็นฉบับแอนิเมชันนะครับ ก็ยังไงก็ไปลองหาดูกันได้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆนะครับผม อ่ะ ต่อเก็บ
อุ้ยหนัก
เออ เก็บดีๆ เก็บให้มันถูกฝั่งเก็บให้มันถูกฝั่งสิ เก็บให้มันถูกฝั่งสิลูก เออ ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เมื่อกี้หนูปล่อยอสูรฟ้าไม่เห็นเหรอ
เออเก็บดีๆ เก็บดีๆ
อู้
ทำดีๆ ทำดีๆเออเก็บให้มันหันหน้าออกมาดีๆสิเนี่ย
ต่อไปเรื่องอะไร
ถ้าเป็นคนสะสมนะจะรู้ว่านิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะครับผม
โอ้
อ่ะ ต่อไป
เนาะ
มาทางฝั่งนี้เลย หยิบมา
อืม
หยิบมาทีละเรื่องเลย
ครั้งแรกเรื่องที่หนึ่งเล่มที่หนึ่งก็คือเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
อ่า เรากันไปแบบทีละเรื่องเลยนะ ก็คือต่อไปคือ Spy X Family นะครับ อันนี้เป็นการ์ตูนใหม่
โอ
นี่เป็นการ์ตูนใหม่ก็
้
อันนี้ก็สนุกครับ เคยทำรีวิวไปแล้วด้วย ยังไงก็ฝากไปติดตามได้ครับ เข้าไปที่ playlist ว่าอ่านอ่านหนังสือกันเถอะก็ได้ อ่ะ ก็จะเจอนะครับผม ง่ายๆก็เป็น เป็น spy อะครับ ชื่อมันก็บอกว่า Spy Family นักฆ่าสองฝั่งเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็ต้องรับลูกมาเลี้ยง เนื้อเรื่องมันสนุกมาก มา เรื่องต่อไปเลย เฮ้ย เรื่องต่อไปคือ นี่ทักทายนะ
มันมันคืออสูร
นี่ขนมขนมปังมี เอฟ ซี นะนี่ขนมปังทักทายสวัสดีครับ
ไม่มันคืออสูร
แต่ตอนนี้ขนมปังจะมากวนของสะสม เพราะฉะนั้นแล้วเชิญขนมปังออกไปก่อน
ปล่อยอสูร
ปล่อยอสูรออกไปก่อน เอ้ย อันนี้อันนี้มันเล่มเล่ม
สองไง
ไม่ใช่ มันเรื่องเดียวกันไง เอาเรื่องใหม่เอาเรื่องใหม่สิ
อ้าวเหรอ
โอ้ยรีวิวทุกเล่มก็ตายดิ เจอวันพีซเกือบร้อยเล่มก็ตายแล้ว
ต่อไปเรื่อง
เอ้ยข้างๆมันเลย
นี่เหรอ อู้อะไร
อันนั้นก็ได้ อันนั้นก่อนก็ได้ มา
มันคือเรื่องอะไรกันไม่รู้
เออ เอ้ย เดี๋ยวก่อนจะเรื่องนี้นะ ก่อนจะเล่มนี้มันต้องเอาธรรมดาก่อน เอาก่อน เอาธรรมดาก่อน
นี่เหรอ
เออ แก๊ปดูดิ แก๊ปดู ดูชื่อดิ เออ ไม่ได้เรื่องเลย โห จะเป็นผู้ช่วยภาษาอะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ชื่อ อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ
ก็เนี่ย เนี่ย เออโห
ไม่เข้าใจอ่ะ
ป้าหยิบเองดีกว่า ไล่ออกไปเลยดีไหม ดีไหม
หนูไม่เข้าใจ
ไล่ออกไปเลยดีกว่าไหม
อ่ะ
เออ นั่นคือชาแมนคิงนั่นเองนะครับผม เรื่องต่อไปที่ผมมี
หนูรู้จักคุณคุณอยู่
ถามมันก็คือเจ้าอาซากุระ
ใช่ไหมคิง
โยนั่นเอง ก็คือจะใช้พลังวิญญาณนะครับ ในการแบบว่า
โอ๊ยเจ้า
เข้าเข้ามาที่ตัวเรา แล้วก็แบบว่าเป็นแบบต่างๆนะ ก็คือสนุกมาก ก็คือตำนานปลาหมอนั่นเอง แต่ว่าเวอร์ชั่นนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ก็คือมันจะมีเนื้อเรื่องจบที่ชัดเจนแล้วนะ ผมไม่ spoil ไปหาอ่านกันได้นะครับผม อ่ะ ต่อมามันอยู่ข้างๆกันคือ ก็คือเป็นชาแมนคิงเหมือนกันแต่เป็นภาคซูเปอร์สตาร์นะครับ ภาคซูเปอร์สตาร์ก็คือภาคของ ลูกเขาเองนะครับ เออ นั่นแหละ สั้นๆ มาเดี๋ยวป้าหยิบเองดีกว่า ไม่ได้เรื่อง อันนี้มันเล่มอะไร
เล่นอะไร
อ่ะ หลบหลบเลย หลบเลย
เอาอะไรอ่ะ
หลบเลย หลบเลย ไม่ได้เรื่อง อ่ะ
ว้า
อ่ะหลบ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  ก็เป็นการ์ตูนชาแมนคิงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาค Flower นะครับ ก็คือภาคแยกออกมานั่นเองครับ เหมือนเหมือนภาคสองเหมือนกันกึ่งๆ แล้วก็อันนี้คือชาแมนคิงเหมือนกันเป็นภาคของโย ไม่ใช่โยสิฮาโอ เออ เป็นเรือเรื่องของฮาโอเลยนะครับผมอ่ะเราไปกันแบบ เร็วๆนะ
ทำไมไปหยิบเองอ่ะไม่เห็นหยิบเลย
ไม่หยิบแล้วมั่วซั่วหยิบมั่วซั่ว อ่ะ อันนี้อันนี้ ข้างล่างนะมันจะมีสองเรื่องอ่ะเริ่มหยิบทยอยมาก็ได้ โอเคต่อไปครับที่มีก็คือ Death Note นั่นเองนะครับผม Death Note ก็เป็นแบบฉบับใหม่นะเป็นเล่มเล็กจะสังเกตจากมือก็ได้อันนี้มันจะเป็นเล่มเล็ก นะเป็น Pocket Book แต่ว่ามันจะหนา ไว้อ่านได้ง่ายๆนะครับผม Death Note ก็โอ้โหชื่อการ์ตูนเรื่องนี้นี่ดังอยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องบอกเลยหนังก็มีอะไรก็มีนะ Death Note นี่สุดยอดนะอ่ะมาเอาไป
นู่น
ข้างหลังอะไรอ่ะ
หลัง
เอาไม่ต้องข้างหลังอันนั้นไม่ต้องโอเคเรื่องต่อไปก็อยู่ในสภาพสะสมอย่างดีนะครับอยู่ในซองก็คือเรื่อง Awake นั่นเอง นี่ก็จะเป็นแนว ล่าอาชญากรรมตำรวจอย่างเงี้ยตำรวจจับผู้ร้ายเออผมแบบไปสั้นๆดีกว่านะแล้วก็เอาเอาเอาบอกตามตรงเลยเรื่องนี้ผมยังไม่ได้อ่านแบบจริงจังด้วยนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็คือมาสะสมไว้ก่อนนะมาต่อมามันจะมีข้างๆไงเห็นไหม
ไหน
นั่นน่ะข้างล่างเออ
เนี่ยเนี่ย โอ้หยิบมายังไง
มันมีมันมีเล่มหนึ่ง เหลือทั้งหมดอ่ะเอาเอาเดนโนตออกมาทั้งหมดก่อน
เป็นโน้ต
ใช่ ใช่แล้วก็หยิบแพ็คมันมาเลย ถ้าอย่างที่ผมบอกนะผมเก็บสะสมนะถ้าถ้าเรื่องไหนที่แบบผมสะสมผมจะแพ็คแบบอย่างดีเลยอ่ะนี่ต่อไปครับผมมือสังหารพันแมงมุมนะครับนี่ดู ก็คือจะมีตั้งแต่หนึ่งยันจบอยู่เหมือนกันนะครับเออ เป็นจริงๆอ่ะตามสำนักพิมพ์ต่างๆทั้งสยามอินเตอร์หรือว่าฟีนิกซ์หรือว่าเอ่อวิบูลย์กิจอะไรเงี้ยลองลองไปเช็คเว็บไซต์เขาดูครับเขาเขาจะมีบางช่วงเวลาที่เขาจะขายแพ็คเล่มอย่างนี้เลยราคาที่แบบถูกมาก ราคาแบบเล่มจบเงี้ยจะถูกมากอันนี้เออสาย มือสังหารสายพันธุ์แมงมุม บอกตรงๆเลยยังไม่ได้อ่านนะครับผมอยู่ในสภาพอย่างดีเลยก็ยังไม่ก็ไม่สามารถรีวิวได้ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าน่าจะโอเคนะเรื่องลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยผมชอบการ์ตูนที่มีลายเส้นอะไรอย่างนี้แล้วไปกันต่อเลยครับ
แรปเปอร์
ได้สิ
แรปเปอร์
อ่าดีๆเออให้มันถูกด้านสิบอกหลายทีแล้ว
โอ้ลืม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 
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
ลืม
อ่ะผมหยิบเองเลยแล้วกันนะครับผมเรื่องต่อไปนี้แน่นอนแล้วเป็นในดวงใจโมเดลเต็มบ้านนั่นก็คือวันพีซนั่นเองครับ
อู้
นี่อันนี้ก็จะเป็นเล่ม
เยอะสุดเลย
ล่าสุด เล่มล่าสุดแล้วเก้าสิบเจ็ดณปัจจุบันนะครับผมก็คือ
แต่เยอะสุดเลยเนี่ย
ตอนนี้จะบอกว่าที่ผมเคยตั้งคำถามว่าผมจะดูอนิเมะหรือว่ามังงะดีนะครับผมก็ตอนนี้ผมเลือกที่จะดูอนิเมะแล้วครับก็ก็เหตุเลยมันก็เลยยังไม่ได้แกะอยู่ในแพ็คอย่างดีนะครับทุกเล่มอยู่ในแพ็คอย่างดีเลยครับสำหรับวันพีซอ่ะ โอเคเห็นไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่ะเก็บไม่ดีนะ เนี่ยอ่ะ
ไม่มีอะไรการ์ดเหรอ
ต่อมาอันนี้จะพิเศษมากๆครับผมก็คือ
นี่อะไรอ่ะ
ผมอยากสะสมวันพีซภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่าตอนนี้ก็มีอยู่สี่เรื่องที่เป็น ภาษาญี่ปุ่นนะครับผม
ป้าอ่านออกเหรอ
อ่านไม่ออกอะสินี่เดี๋ยวลองเปิดข้างในให้ดูก็จะเป็น ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะ นี่อย่างนี้ก็ อ่านไม่ออกครับแต่ก็คือสะสมเอาไว้อ่าอันนี้ไปเก็บดีๆ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือไพ่
การ์ด
ไพ่วันพีชนั่นเองครับผม
ไม่ใช่การ์ดเหรอ
เออเป็นไพ่เป็นไพ่ ใช่ยังไม่ได้แกะอยู่ในสภาพดี
ข้างในมันคืออะไรไพ่
เหมือนกันเลยเอออยากเห็นข้างในกันหรือเปล่าถ้าอยากเห็นคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเอออยากเห็นให้
อยากเห็นแล้ว
ให้แบบรีวิวข้างในอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว
หนูน่ะอยากเห็นแล้ว
มาอย่าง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 รอดูก่อนอ่ะไปวาง
นี่มันคือการ์ด
ดีๆใช่ต่อมาเลยอ่ะฝั่งนี้
ยาบะ
อ่า
อันนี้มันคือผู้ที่สร้างโคนันคุง
เล่นเล่นเออเล่น เดียวพอไม่ต้องอยู่มาเยอะดิเออ
ใช่ไหม
ใช่อ่ะยายบะผมเคยทำรีวิวไปแล้วเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ในตำนานที่ผมชอบ
โคนัน โคนัน
มากๆเลยนะครับตอนนี้พูดตามตรงเลยว่าหาสะสมในเวอร์ชั่นเก่ายากมากเออแล้วก็ถึงจะมีแต่มันสภาพไม่ค่อยดีอะผมก็เลยแบบไม่เอาก็เลยอ่ะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้ที่เขาพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับผมยังไงตอนนี้มีรีวิวเต็มๆได้ที่ไอช่วงอ่านหนังสือกันเถอะนะครับ สุดยอดเรื่องนี้ในดวงใจสุดยอดไปเก็บ
นี่มันผู้สร้างโคนันนี่นะ
ใช่ อ่ะ ต่อมาเรื่องนี้ เอ่อ ไปอยู่มาแล้วนึงก็ได้โอเคต่อมาเลยนะครับผมอาจจะเสียเวลานิดนึงก็คือเรื่อง
ผีชีวะ
infection นั่นเองนะครับเชื้อ
อ้าว เอาทำไมรูปนี้
มรณะนะครับผมก็อันนี้รู้สึกจะทำเคยรีวิวเต็มๆไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นสนุกมากนะตอนนี้นะครับผม ดีจริงๆที่ผมมีเก็บแบบผมดีทุกเรื่องผมการันตีไว้ไปตามกันได้เลยมาต่อมาเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้
ทำดีๆทำดีๆผู้ช่วยช้ามากเลย
ผู้ช่วยไม่ไม่เคยเล่นหนังสือการ์ตูน
โอ้ทำดีๆการ์ดตกแล้วนะเนี่ย ทำดี
โอ้ไม่เข้าใจ
ทำไม่ดีเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ข้างล่างหยิบมาทีละเล่มทีละเล่ม
นี่เหรอ
เออหยิบดีๆนะเอาเล่มบนสุดเลยก็ได้มั้งนะ เออ
นี่มันดาบพิฆาตอสูร
เออมาต่อที่ดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาวันนี้เลยเป็นฉบับ Demon Slayer มีสองภาษาภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นนะก็คือมีทุกเล่มอยู่เหมือนกันนี่แล้วก็มีเสื้อด้วยเห็นไหมนี่ดูเซนิสึนั่นเองครับผม
นี่ เพื่อไอตัวขี้ขลาด
อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะมันดีที่สุดในยุคสมัยนี้แล้วครับผมยังไงก็ไปหาดูกันได้นะครับมาต่อมาเลย
ว้าว
นี่ไง
ไหน
อืม เอ่อในนี้เล่มใหม่ก็ได้
โอ้ตัวใหม่เลยเหรอ
อ่าแล้วก็หยิบหยิบมาเล่มเล่มละหนึ่งเรื่องเออเรื่องละหนึ่งเล่มอ่ะอุ้ยพูดยากจริงๆเลยน้องแก๊ปนี่โอเคเรื่องต่อไปครับมหาศึกคนชนเทพนั่นเองนี่อันนี้ก็เพิ่งได้มาวันนี้เหมือนกันเล่มหกกับเล่มเจ็ดเขาเพิ่งออกนะ นี่จองสำนักพิมพ์ฟินิกซ์นั่นเองครับผมเออ บางทีผมก็เบื่อกล้องเหมือนกันนะให้โฟกัสมันก็ไม่โฟกัสอีกเออโอเคก็เป็นเรื่องเรื่องคร่าวๆนะครับเป็นระหว่างคนสู้กับเทพในสนามประลอง แล้วก็มันจะมีตัวแทนคนที่เป็นคนดังๆนะในไม่ใช่ในปัจจุบันคือตั้งแต่สมัยอดีตอะมีหลายๆคนเลยก็เรื่องนี้ก็ เห็นได้ข่าวล่าสุดว่าเขากำลังจะทำแอนิเมชันนะครับผมรอดูเลยน่าจะสนุกมากๆมา เออ โอเค ต่อไปครับชาวบ้านคนนี้เลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมนี่ตัวนี้ก็ เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเออจะเป็นยังไงที่ ถ้าเหมือนแบบไม่ยอมไม่ยอมเป็นนักเวทไม่ยอมเป็นนักดาบแต่เป็นแต่เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดานะแต่ว่าเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคือแบบ max สนุกแนะนำอันนี้รู้สึกว่าจะรีวิวไปเต็มๆแล้วนะโอเคต่อไปครับผม Goblin Slayer นะครับที่ผมมีเออตัวนี้ก็คล้ายๆกับชาวบ้านนะครับผมก็คือเจ้าพระเอกเนี่ยไม่ฆ่าอะไรอื่นครับจะฆ่ากอบบินอย่างเดียวเขาแต่เขามีความหลังนะว่าทำไมเขาถึงฆ่ากอบบินอย่างเดียวนะครับผมก็ยังไงไปลองดูกันได้ครับผมต่อไปครับผมนี่จอมตะกะดาบข้างครับ เออก็อัน รู้สึกว่าในในละแวกนี้จะเป็นเนื้อเรื่องคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับเหมือนแบบแนวเก็บเบลแนวผจญภัยอะไรนั่นเองนะครับผมเออผู้ช่วยเริ่มเร็วเริ่มเร็วเริ่มคล่องละนี่ครับใครว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมารนี่เล่มนี้ก็สนุกนะครับผมเป็นในมุมมองของจอมมารที่แบบว่าโคตรโหดนะเรื่องนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยอ่ะต่อมา อ่าเก็บดีๆอย่าให้มันไปทะลุข้างหลังเลย โอเคเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากนะแต่ว่า ชื่อมันจะยาวหน่อยคือ อ่านึกว่าชีวิตเรากลายเป็นเกมจีบสาวอะไรเงี้ยคือ เป็นเกมไปซะแล้วเออนี่นี่
กากี
ใช่อันนี้เรื่องนี้ก็สนุกมากนะมันก็จะเป็นแนวแบบเหมือนแบบเราอยู่ในเกมนะคือมีตัวช่วยต่างๆสามารถ reload กลับมาได้เพื่อที่แบบเคลียร์ด่านเคลียร์ mission เป็นนั้นนะครับสนุกเหมือนกัน อ่ะต่อมาเป็นของไทยมั้งครับกากี กากีอันนี้เคยรีวิวแบบเต็มๆไปเรียบร้อยแล้วเออไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับผม
นี่รีวิวไปแล้วใช่ไหม
รีวิวไปแล้วอ่ะเรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะใครดูการ์ตูนใครอ่านมังงะนี่คือรู้จักกันหมดแน่นอนครับผมนั่นคือเบอร์เซิร์กนั่นเอง เออจนปัจจุบันมันก็ยังไม่จบนะ นั่นแหละนั่นแหละเออ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะการ์ตูนในตำนาน แน่นอนครับผมดูแน่นอนโอเคมาต่อมา มีอะไรไหม นะ
เก็บยากจริงๆ
ไม่เป็นไรก็ไว้นั่นกันเดี๋ยวป๊าเก็บเองนั่นไงข้างๆข้างๆนั่นไงขุนแผนแล้วก็ล็อกแมนข้างล่าง
เนี่ย เอา
อ่าดูว่าน้องแก๊ปจะหยิบให้ได้ไหมโอเคขุนแผนก็เป็นของไทยๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เคยรีวิวแบบเต็มๆไปแล้วด้วยเหมือนกันนะเออมาต่อมา
รอแป๊บ
หยิบได้ไหมลูก
ลูกลูกเราทำได้โอ้โห
อ่าอันนั้นมาก่อนก็ได้อันนั้นมาก่อนโอเค อ่าแล้วก็พยายามหยิบล็อกแมนขึ้นมาอันนี้คือ vivo card นะครับผมก็เคยรีวิวแบบฉบับเต็มๆไปแล้วนะว่าข้างในมันจะเป็นแบบว่าสารานุกรมเป็นแบบของ ของตัวละครทุกตัวในวันพีซนะครับผมเอาตัวละครที่มันเด่นๆหน่อยนะเอออ่ะลองแบะให้ดูอย่างนี้ก็ได้
เหนื่อย
น้องแก๊ปน้องแก๊ปบอกเริ่มเหนื่อยแล้วครับ ไหนนะไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดเดี๋ยวป๊ายัดเองไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดเลยเดี๋ยวป๊าทำเองหยิบได้ไหม
บอกเลย
หยิบได้ไหมหยิบได้ไหม เออ
ทำไม
เยอะครับผมเยอะและผู้ช่วยนี่ท่าทางจะติ้งตองเหมือนเสื้อที่ใส่เลยด้วยนะเออ อ่ะ
โอ้โคตรหนัก
อันนี้อันนี้ไปวางก่อน อ่ะไม่เป็นไรวางไว้อย่างนั้นแหละลูกเดี๋ยวมาฝั่งนี้เลย เริ่มพยายามมาฝั่งนี้โอ้โห
พวกนี้หนูไม่เก็บนะ
อันนี้ก็ฉบับสะสมครับผมล็อกแมน
ปะ
นี่มีตั้งแต่ภาคแรกยันภาคปัจจุบันอยู่ใน box set สวยงามเรียบร้อยนะครับล็อกแมนก็รู้จักกันอยู่แล้วมันก็คือเกมที่ประสบความสำเร็จเกมหนึ่งแล้วเป็นเกมที่ผมชอบเล่นด้วยแล้วก็แต่นั่นแหละพอชอบเล่นเกมก็เลยเก็บสะสมหนังสือของล็อกแมนนะครับตัวนี้พูดตรงๆเลยยังไม่ได้แกะอ่านนะครับเออก็เลยยังไม่สามารถบอกได้ว่าเนื้อเรื่องข้างในมันเป็นยังไงนะครับผมโอเคไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บดิมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เลยบอกว่าฝั่งนี้เออเฮ้ย
มันเย็นที่สุดต้องมาไอ้นี่เนี่ยต้องมาเก็บของเนี่ย
มาทีละอันนี้เอามาแพ็คเดียวพอได้ไหม
นี่ทำได้
อ่ะ ต่อไปนะครับก็คือเกมพระราชานั่นเองครับผมนี่ดู อันนี้ก็คือจะเป็น box set เลยนะผมมีครบทุกภาคนะแต่ว่าหยิบมาให้ดูแค่ภาคเดียวก่อนละกันเดี๋ยวน้องแก๊ปยังงงไปกันใหญ่นะเกมพระราชาที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่นชอบมากๆนะครับผม ดุเดือดสนุกบอกเลยสนุกสนุกมากสนุกมากอ่ะ เก็บได้ไหม มา ต่อมาทีละอันเลย โอเคอีกเรื่องหนึ่งที่ลายเส้นผมมันแปลกๆแนวๆนะเออเออจะอธิบายเรื่องลายเส้นนิดนึงจะสังเกตที่ผมโชว์มาเลยเนี่ยลายเส้นมันจะคล้ายๆกันนะผมจะชอบลายเส้นอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเลยเนื้อไอเรื่องโฉดชั่ว นี่โฉดเชือดชั่วจะเป็นลายเส้นที่แตกต่างออกไปนิดนึงนะแต่ว่าก็สนุกไม่แพ้กันนะครับอ่ะ มาหยิบมาไล่มาเลย โอเค ต่อไปครับผมเกมเสี่ยงตายทะลุจอนั่นเองนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแนว คล้ายๆกันก็คือเป็นอยู่ในอยู่เหมือนแบบตัวเองหลุดเข้าไปในเกม แล้วก็ต้องผ่านด่านเคลียร์ mission อะไรประมาณนั้นนะครับพลาดคือตายอู้โหดเนาะ แคปเก็บไปได้ไม่ต้องเดี๋ยวป๊าเก็บเอง หยิบมาหยิบไปตรงนี้วางไว้ตรงนี้นี่นี่วางตรงนี้เดี๋ยวมันเป็นรอยจำดีๆห้ามเป็นรอยเด็ดขาดคนสะสมนะจะรู้ว่าเป็นรอยแม้แต่นิดนึงนะมันจะเสียใจมาก ขนาดน้องแก๊ปเนี่ยผมยังต้องบอกดีๆเลยนะว่าถ้าเก็บไปได้เดี๋ยวผมเก็บเอง นะ
นี่
นะ โอเคครับผมต่อไปคือเรื่องทูตสวรรค์นะ เอออันนี้บอกตามตรงเลยก็ไม่รู้เนื้อเรื่องเพราะยังไม่ได้อ่านนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมีเวลาจะอ่านถ้ามันดีจริงๆก็จะมารีวิวแบบเต็มๆให้นะครับยังไม่ต้องเก็บสิไม่ต้องเก็บก็บอกว่าไม่ต้องเก็บเออเอาเรื่องอื่นมา
ไปนี้
มันเรื่องเดียวกัน
เอามา
ใช่เออทูตสวรรค์เหมือนกันนะครับไหนๆหยิบมาแล้วก็เอามาให้ดูเหมือนกันเออแต่มันมีหลายภาค ใช่ดูอ่านอ่านข้างๆสิ
ติดอะไรเนี่ย
เอียงนิดนึงเอียงนิดนึง เออไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเก็บเองเออต่อไปครับผมผู้ผู้กล้าท้ากบฏจอมมารสุดซ่าเออจอมมารสุดซ่าผู้กล้าท้ากบฏนะก็คือเรื่องนี้ก็จะสนุกเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันก็คือพวกแนวเวทจอมมารอะไรประมาณเนี้ยเออแก๊ปไม่ต้องเก็บเดี๋ยวป้าเก็บเองนะหยิบมาข้างๆเออ
นี่เหรอ โอ้ยใหญ่
เล่ม เออโอเคนี่ครับแผนลับดาบอสูรที่มี อีกเรื่องหนึ่งนะก็เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะคือไปไป ไปอยู่เกาะเกาะหนึ่งที่แบบว่าแล้วก็ไปเรียนไปทำภารกิจอะไรกันเนี่ยแหละซึ่งตัวตัวเอกเลยเนี่ยคือได้รับภารกิจที่แบบจะต้องฆ่าคนนะเออแอบบอกแค่นี้พอแล้วกันนะครับ มาเรื่องต่อไปนะครับอู้นี่อยู่ในแพ็คเลยอย่างที่ผมบอกนะนี่ อากาเนะครับผมสวยประหารนี่ อย่างที่ผมบอกคือตามตามเพจสำนักพิมพ์อ่ะเขาจะมีช่วงระยะเวลาที่เขาจัดโปรโมชั่นในการแบบว่า ซื้อหนังสือแพ็คอะไรเงี้ยเออซึ่งอันนี้ผมก็ได้เป็นหนังสือแพ็คมาอีกแล้วนะครับผมราคาถูกนะก็จะสวยมากโอเควางไว้อ่าหยิบหยิบทยอยหยิบมาต่อไปครับผมมหาเวทผนึกมารตอนนี้นี่กำลังดังเลยได้รับความนิยมสุดๆเลยนะลองลงมาจากดาบพิฆาตอสูรเลยคือเรื่องนี้เออ จะบอกว่าอ่านไปเนี่ยแอบคลับคล้ายคลับคานารูโตะเหมือนกันนะแต่ว่าผมยังอ่านไม่เยอะผมก็เลยยังฟันธงไม่ได้นะครับผมมาเรื่องต่อไปเก็บไม่ได้ไม่ต้องครับเก็บเอง
ได้ เรื่องต่อไปนี่
อ่าเรื่องต่อไปครับเจ้าเพลิงนรกโลกันนี่อันนี้ก็สภาพสะสมอย่างดีอยู่ในแพ็คอย่างดีเหมือนกันนะครับผมนี่ดู นี่ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่สามารถรีวิวได้เพราะว่ามันยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยยังไม่ได้แกะมาอ่านนะครับผม อ่ะโอเค โอ้ มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมอู้คลิปนี้ค่อนข้างยาวนานนะ จะ
ว้ายโคตรหนัก
โอเค นั่นก็คือมหัศจรรย์สิงห์นักเตะนั่นเองครับผมนี่ ตั้งแต่เล่มแรกยันเล่มจบนะครับ นี่อยู่ในสภาพอย่างดีเลย หลายๆคนอาจจะชอบพวกซูเปอร์สาหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับฟุตบอล แต่ผมว่าการ์ตูนที่เกี่ยวกับฟุตบอลที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ คือเรื่องนี้ นี่มหัศจรรย์สิงห์นักเตะ ชอบมากๆ อ่านแล้วแบบมันสนุกมากๆนะครับผม โอ้ยไหนมานี่ไม่ต้องเก็บมาอยู่ด้วยกัน ก็เบื้องต้นยาวเลยมีทั้งหมดทั้งหมดยัง
หมดแล้ว
น่าจะทั้งหมดแล้วเนาะน้องแก๊ปไม่เคยไม่หยิบพลาดอะไรนี่แหละครับผมก็คือเป็นหนังสือการ์ตูนที่ผมมีนะครับเออใครชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษอยากให้ผมรีวิวแบบเต็มๆเรื่องไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาทำให้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็อู้ค่อนข้างยาวเหมือนกันเนาะ
บ๊ายบาย
เออยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ